ครับสวัสดีครับผมนาย Kittisak Khaokrong วันนี้ผมได้เอาพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ประธานอู่ทองแล้วก็รวมเป็นสุโขทัยด้วยนะครับ เอา มาลงให้กับ FC ได้ประดับรับชมนะครับ พระนี้ก็เป็นพระของบ้านหอศิลป์ปราจีนบุรีคือหรือบ้านหอศิลป์ พระสมเด็จพระพุทธจันทร์โตพรหมศรี วัดระฆังนะครับ วันนี้ก็จะเอาลงให้ดูกี่องค์ครับ8องค์นะครับมีพุทธศิลป์ที่สวยงามมีผู้ศิลป์ พิมพ์ประธานอู่ทองนะครับเกียรติจรซุ้มแล้วก็มีพระพิมพ์ พุทธศิลป์สุโขทัยนะครับ แล้วก็มี เป็นเนื้อสีเขียวนะครับเป็นเนื้อว่านนะครับเนื้อว่าน ที่เขาบอกว่าเนื้อสีเขียวที่เป็นเนื้อว่านนะครับเป็นเนื้อยานะครับเนื้อยานะครับ ประเมินราคาบ้านหอศิลป์ประเมินราคาไว้องค์ละ5 ล้านนะครับองค์ละ5 ล้านนะครับ คือเอาลงให้ FC ได้ดูนะครับพระนี้ก็ได้ผ่านการตรวจด้วยเครื่องมือที่ได้มาตรฐานมีแบบรอง ISO 9001 แล้วก็ได้สุ่มไปตรวจไปประกวดนะครับต้องผ่านได้รางวัลได้ถ้วยมานะครับแล้วส่วนหนึ่งก็บางองค์ก็ได้รางวัลที่1ที่2ที่3นะครับ ที่4ที่5บางองค์ก็ไม่ได้รางวัลก็ชิงตัวเองครับคือเราสุ่มเนื้อพระพิมพ์นี้ไปนะครับไปประกวดนะครับ ก็คือ จะลงให้ FC ด้วยครับเป็นพระที่หาชมยากนะครับพระที่นี่มีที่ไปที่มาแล้วก็มีอ้างอิงด้วยกายภาพหลักธรรมชาติและตรวจแล้วก็มีการบันทึกว่าพระมีจริงพระสีนี้มีจริงพระพิมพ์แบบนี้มีจริงแล้วก็พระนี้ได้บันทึกหลายๆเล่มว่าเป็นพระเนื้อว่านเนื้อสีเขียวเป็นเนื้อที่สามารถรักษาโรคหานะครับสมัยก่อนนะครับก็คือพระนี้สร้างในสมัยท่านมี ตั้งแต่สร้างแต่ปีพ.ศ. 2390 2399 23 22408นะครับท่านสร้างนะครับ แล้วก็24ครับ2408มีด้วยนะครับก็คือท่านสร้างครับ มีผู้ศิลป์หลายหลายผู้ศิลป์นะครับเดี๋ยวผมจะเอาลงให้ดูนะครับเป็น วิทยาทานนะครับนี่คือสวยงามครับ คือองค์นี้เขาเรียกว่าพิมพ์ พระประธานอู่ทองนะครับพิมพ์ประธานอู่ทองนะครับรอยตัดตอกนะครับสมัยก่อนจะมีการตัดตอกข้างๆครับจะมีองค์หนาองค์บางนะครับมีมวลสารมีแร่ธาตุกายสิทธิ์มีผงพุทธคุณทั้ง5มีว่านมันจะเป็นว่านเยอะครับแล้วก็มีเหล็กไหลไพดำนะครับ องค์ต่อมานะครับ นี่องค์จะมานี่คือสวยครับองค์เล็กครับพระสมเด็จครั้งนี้จะมีทั้งองค์เล็กองค์ใหญ่องค์ซอฟนะครับไม่เหมือนกันเพราะว่าการแกะบล็อกพิมพ์มีหลายท่านหลายคนนะครับแล้วก็ส่วนมากเขาก็จะเอามาแยกเล่นกันครับองค์เล็กๆนะครับก็จะแยกเล่นในองค์เล็กๆกันครับคือเขาไม่ได้เผยแผ่นะครับอันนี้เขาเล่นเป็นพุทธพาณิชย์อย่างเรานี่เป็นแหล่งที่เผยแผ่นะครับเผยแผ่พุทธศิลป์เผยแผ่กันเผยแผ่มีระยะเผยแผ่พุทธศาสนา อย่างพระองค์นี้เขาเรียกพระพิมพ์พระประธานสุโขทัยนะครับเนี่ยครับพิมพ์พระประธานสุโขทัยจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนี่ครับสวยงามครับสวยงามแล้วก็ต่อมาก็พระยุคปลายนะครับของช่างหลวงท่านก็เอาไปแกะไปเอาพระยุคต้นไปต้นแบบแล้วไปแกะออกบล็อกแม่พิมพ์มาสวยงามขึ้นมาอีกนะครับสวยงามครับพระเนี่ยยุคต้นจะเป็นอย่างนี้ครับจะไม่เหมือนกันครับเนื้อเขียวนี่จะไม่เหมือนพระที่สร้างที่วังหน้าและวังหลวงนะครับเพราะอันนั้นเขาเป็นได้ดินมาจากเมืองจีนอันนี้เขาว่านนะครับว่านครับจะไม่เหมือนกันนะครับก็แตกต่างกันอยู่แล้วครับเนื้อก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับสวยไหมครับนี่ครับสวยงามนะครับนี่ท่านดูไว้ครับเป็นดูไว้เป็นวิทยาทานครับนี่ครับดูการเหี่ยวหดนะครับหลักธรรมชาติครับเหี่ยวหดเซ็ตตัวอย่างนี้ครับนี่คือหลักธรรมชาตินะครับคือท่านดูได้หลายองค์นะครับจะได้เข้าใจพระเรามีสมมติเรามี7องค์เนี่ยนะครับ7องค์เนี่ยนะครับ7องค์ก็ไม่มีเหมือนกันครับดูท่านดูให้ดีครับไม่มีเหมือนกันการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็ไม่เหมือนกันถึงบอกว่าพระเก่าโบราณของเก่าโบราณของที่อยู่ในเปลือกโลกผิวโลกเราเนี่ยจะ พอเก่ามาอายุการเวลาอย่างพระองค์นี้สร้าง2390 2 2396 2399 2408เนี่ยคืออายุมากกว่า150กว่าปีเนี่ยเขาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไม่เหมือนกันไม่ใช่ออกมาแล้วเหมือนกันเด๊ะเนื้อไม่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นไปไม่ได้ครับเพราะพระเขาสร้างด้วยมีส่วนผสมข้าวสุกกล้วยนะครับตามด้วยปูนนะครับด้วยน้ำมนต์นะครับน้ำอ้อยเคี่ยวน้ำผึ้งน้ำว่านนะครับแล้วก็เป็นพวก น้ำปูนกินหมากนะครับแล้วของพวกนี้ ผงพุทธคุณนะครับพวกนี้มีการเสื่อมสภาพย่อยสลายได้ทั้งนั้นนะครับเราต้องเข้าใจเรื่องนี้ถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้แล้วเราจะเข้าใจของว่า ของแท้ของการเวลาเป็นยังไงนะครับนี่ครับดูครับนี่คือการเวลาครับแล้วมีที่อ้างอิงที่ไปที่มาและมีการตรวจสอบด้วยเครื่องมือที่ได้มาตรฐานมีเว็บ100 O 9001 2015นะครับคือของพวกนี้ได้มาตรฐานหมดนะครับดูครับนะครับการเสื่อมสภาพนะครับบางองค์เขามีเหล็กไหลครับมีเหล็กไหล เนี่ยมีเหล็กไหลครับเหล็กไหลครับเหล็กไหลเหล็กไหลครับแล้วก็มีการพวกการเสื่อมสภาพแล้วก็หลุดลุ่ยออกไปหลุดออกไปแล้วก็จะมีการงอกขึ้นมาครับในการงอกเนี่ยการงอกครับงอกคือการด้วย ปูนเปลือกหอยก็จะงอกขึ้นมางอกขึ้นมาเพราะในเนื้อพระเขามีน้ำว่านมีน้ำมีน้ำอ้อยเคี่ยวน้ำผึ้งพวกนี้เขาจะมีการมีความชื้นแล้วก็จะมีการ งอกของพวกแคลเซียมแคลไซต์นะครับขึ้นมาตกผลึกจากประตูเป็นก้อนได้เร็วนะครับเพราะว่ายิ่งพระการเวลาอายุต้องมากกว่า160ปีนะครับนึกภาพสิครับนี่ครับเราต้องคิดให้เป็นนะครับขนาดเปลือกหอยที่เขาชำรุดนะเราไปเล่นน้ำทะเลเราไปดูเลยครับเปลือกหอยที่อยู่ข้างน้ำทะเลที่เขาตายไปแล้วเปลือกหอยที่วางบนขอบชายทะเลนะครับเราเอาขึ้นมาเอากล้องส่องดูครับเขาจะมีตรงไหนเป็นหลุมๆเขาจะงอกเป็นรอยงอกขึ้นมาซ่อมตัวเองครับนั่นเปลือกหอยเพิ่งอายุแค่30 40 ปี 20 ปีเองนะครับแต่พระอายุต้อง170ปีนะครับเขาต้องมีการงอกการเปลี่ยนแปลงหลักธรรมชาติเราต้องดูการดูให้เป็นครับคิดจากความเป็นจริงนะครับดูการเสื่อมสภาพดูครับดูการเหล็กไหลไพดำจะเงาอย่างนี้ครับถ้ากลุ่มพวกเหล็กไหลไพดำพวกแร่หิมะไทยพวกเหล็กไหลเนี่ยเขาจะเงาวาวเขาจะไม่เหมือนพวก เหล็กพวกน้ำไอ้พวกเหล็กไอ้เขาเรียกอะไรนะพวกแร่ไอ้ เหล็กน้ำพีพวกนี้จะเป็นสนิมนะครับจะไม่เหมือนกันครับก็มาในวาระหนึ่งมีในชุดหลังเขาจะมีพวก เหล็กน้ำพีใส่เข้าไปครับเพราะเขาคงแร่เหล็กไหลไฟดำคงหมดนะครับแล้วก็จะมีพวกนั้นจะขึ้นสนิมนะครับ ดูครับพวกว่านพวกเกสรนะครับดูไว้ครับเนี่ยคือหลักธรรมชาติองค์นี้จะบางครับบางองค์นี้หนานะครับดูครับท่านดูไว้ครับไม่เหมือนกันครับพระสมเด็จแท้ๆเขามีหนามีบางไม่เท่ากันนะครับมีสูงมีต่ำมีตื้นไม่เหมือนกันเพราะว่าหลายคนแกะครับเพราะสมัยก็เป็นงานจิตอาสาโบราณครับชาวบ้านเขาออกมาจิตอาสาร่วมกันแกะบล็อกแม่พิมพ์นะครับร่วมกันแกะแล้วก็คือมีสูงมีต่ำเขาคือเขามีโจทย์ให้สร้างพระเนี่ยครับอย่างเงี้ยพิมพ์เนี้ยพิมพ์อย่างเงี้ยเขาก็เอามายุคปลายเขาก็เอา บล็อกแม่พิมพ์ยุคต้นเนี่ยไปเป็นต้นแบบแล้วก็มาแกะให้สวยงามขึ้นนะครับไหมครับสวยงามครับเห็นไหมครับพิมพ์เป็นพิมพ์นิยมเลยครับพิมพ์นี้ครับพิมพ์นิยมนะครับเห็นไหมครับเนี่ยพิมพ์นิยมนะครับ พิมพ์อย่างเงี้ยเล่นกันหลายล้านนะครับตั้งกัน10 20 30 ล้านก็เขาตั้งกันครับไม่รู้เขาขายได้หรือเปล่าครับนะครับเขาตั้งกันไว้ครับนี่ครับนี่ผมก็ประเมินได้ครับองค์นี้ประเมินไว้5 ล้านครับทั้งหมดเนี่ยสีเขียวเนี่ยประเมิน5 ล้านใครมาช่วยสร้างปูนซื้อปูนซื้อหินซื้อทรายสร้างพิพิธภัณฑ์ให้ลูกที่บ้านผมกำลังสร้างพิพิธภัณฑ์นะครับต่อยอดพิพิธภัณฑ์ในเนื้อที่4 ไร่สร้างเต็มเลยนะครับในเนื้อที่4 ไร่ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ10 ล้านเสร็จนะครับใครมาร่วมสร้างซื้อปูนซื้อหินซื้อทรายใช้ครอบครัวมาเซ็นรับรองทุกคนต้องมาเซ็นยินยอมรับรองเซ็นซื้ออุปกรณ์ก่อสร้างสร้างจุดนี้ 300,000 400,000 500,000 200,000 100,000 แสนกว่าบาทท่านสร้างไปหรือท่านไม่มีเงินก็เอาแรงมาสร้างหรือเอามา ทำไม่เป็นก็เอาแรงมา ชงปูนมาจับเหล็กจับอะไรให้เขานะครับสร้างจนเสร็จท่านก็ได้ไปนะครับ1 องค์นะครับหรือท่านมีเงินท่านก็ซื้ออุปกรณ์ก่อสร้างสร้างนะครับท่านสร้างแล้วท่านก็จะได้นะครับแต่ท่านต้องถ้าซื้ออุปกรณ์ก็ต้องออกใบรับรองคือเสียภาษีณที่จ่ายนะครับแล้วก็ให้ครอบครัวมาเซ็นยินยอมด้วยกันนะครับไม่ใช่ ไม่อยากได้พระแล้วจะเอาพระมาคืนไม่ได้นะครับเพราะว่าพระที่นี่เราสร้างด้วยศรัทธานะครับด้วยศรัทธาท่านต้องยินยอมนะครับต้องให้ไปเซ็นยินยอมก่อนจะสร้างนะครับ แล้วท่านก็มาเลือกเอาจากได้องค์ไหนองค์ไหนนะครับเพราะเราตรวจสอบมาเรียบร้อยหรือท่านเอาไปตรวจสอบก็ได้ครับไปตรวจสอบประเทศไหนก็ได้ครับที่มีที่เครื่องเขาได้มาตรฐานมีรับรอง ISO 9001นะครับ คือได้มาตรฐานท่านก็ไปตรวจได้เลยครับว่าคราบแคลเซียมแคลไซต์ออกมาตามมาตรฐานเขาจะมีกราฟไว้หรอครับพวกเครื่องพวกนี้เขามาตรฐานอยู่แล้วครับนะครับคือที่นี่ เป็นพระที่สามารถตรวจสอบได้นะครับเพราะเรายืนยันมีที่ไปที่มานะครับสวยงามมากครับนะครับนี่ครับนี่องค์ครับสวยไหมครับดูครับถึงไม่เหมือนกันสักองค์ครับเราถึงรู้ว่าเราเกิดมาเราถึงได้มาศึกษาแล้วถึงว่าโอ้คนสมัยก่อนเขาร่วมมีจิตอาสามาร่วมกันแกะนะครับแล้วก็มีสูงมีต่ำไม่เท่ากันนะครับใช้มือกดนะครับดูครับมีบิดมีเบี้ยวมีเสมอมีด้านหนึ่งสูงด้านล่างนี่ต่ำนี่ด้านนี้ต่ำนะครับแล้วก็ปัดเนี่ยโค้งงอไม่เหมือนกันครับนี่ครับนี่คือพระสำคัญและมีประวัติศาสตร์การบันทึกนะครับการบันทึกเล่าเรื่องนะครับแล้วก็หนังสือหลายๆเล่มมีการบันทึกแล้วก็มีหลายๆผู้คน เล่าขานกันว่าพระเนื้อเขียวมีพิมพ์นี้มีนะครับเดี๋ยวนี้ง่ายครับเข้า Google ก็รู้แล้วครับแต่ Google ใน Google พิมพ์ว่าสมเด็จวัดระฆังเนื้อเขียวเขาตั้งเกินไปครับ 2,000 ล้านครับ 2,000 หรือ200 ล้านนะครับตั้งราคาแพงมากครับนี่ครับอันนี้ผมตั้งไว้แค่5 ล้านครับ5 ล้านสำหรับคือประเมินราคาไว้5 ล้านครับสำหรับถ้าพิพิธภัณฑ์เราสร้างเสร็จก็ตั้งเข้าไปในพิพิธภัณฑ์ครับตั้งโชว์ในพิพิธภัณฑ์ให้มาเรียนรู้ศึกษาเล่าเรื่องประวัติการสร้างของสมเด็จโตสร้างในยุคไหนปีไหนแล้วครับแล้วก็ ประเมินไว้5 ล้านครับ5 ล้านครับ5 ล้านถ้าใครอยากได้ก็เอาไปเรามีทั้งหมดเรามี9องค์เนี่ยใครอยากได้ไปก็เอาไปแต่เราต้องเหลือไว้3องค์นะครับ3องค์นะครับแต่ถ้าตอนนี้กำลังสร้างพิพิธภัณฑ์ตอนนี้ถ้าใครมาร่วมซื้อ คุณมาสร้างเป็นจุดครับ 300,000 500,000 200,000 แสนขั้นคุณก็ได้ไปแล้วครับนะครับแต่ถ้าเหลือไว้3องค์นี้ก็เข้าพิพิธภัณฑ์ครับแต่ถ้าเหลือทั้งหมดเราก็ประเมินไว้องค์ละ5 ล้านครับเพราะต่อไปอีก100 ปี1,000 ปีนะครับลูกหลานเราก็คงจะประเมินราคาไม่ได้นะครับเพราะมันมีที่ไปที่มาและเป็นพิพิธภัณฑ์เป็นแหล่งเรียนรู้ที่เทียบเคียงนะครับเพราะเราไม่มีการซื้อขายนะครับแต่ตอนนี้เรามีอย่างเดียวเอามาแลกครับแลกอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับ นี่ครับดูครับสวยไหมครับมีถึงบอกว่าไม่เหมือนกันสักองค์ครับไม่เหมือนกันสักองค์แล้วมีอย่างละองค์2องค์3องค์ไม่เหมือนกันสักองค์นะครับถึงบอกว่า พระทำมือแล้วเหี่ยวแห้งหดหลักธรรมชาตินะครับดูครับไม่เหมือนสักองค์ดูกันเหี่ยวหดนะครับเดี๋ยวจะขยายให้ดูทีครับ ครับนี่คือหลักกายภาพนะครับเรามาดูกายภาพหลักธรรมชาตินะครับกายภาพ เนี่ยถ้าเราที่ลงออกมาให้ดูเนี่ยก็คือเพื่อให้คนที่มีบุญวาสนาที่ชอบทางนี้อยากได้ทางนี้นะครับอยากได้เชื่อแล้วก็ชอบนะครับท่านก็เอาครอบครัวมาซื้ออุปกรณ์ก่อสร้างให้เราหรือท่านถ้าไม่มีเงินท่านก็เอาแรงมาช่วยเราสร้างนะครับท่านก็จะได้ไปนะครับ แต่พระเราบ้านหอศิลป์ประเมินไว้องค์ละ5 ล้านอย่างต่ำนะครับแต่ถ้าผมไปเปิดดูใน Google นะครับพระสมเด็จระฆังเนื้อเขียวเขาเปิดไว้ที่20 ล้านหรือ200 ล้านหรือ 2,000 ล้านก็ไม่รู้ครับลองผมเคยดูคร่าวๆนานแล้วหลายปีแล้วครับนะครับ แพงมากครับนะครับแต่ทีนี้เราไม่มีราคาเราสามารถสำหรับคนที่มาร่วมสร้างนะครับสร้างนะครับ ดูครับสวยงามไหมครับนะครับ นี่คือสมเด็จ เนื้อสมเด็จราชาเขียวนะครับเนื้อเขียวนะครับเป็นเนื้อที่มีทุกคุณแรงมากครับนะครับแล้วเป็นยานะครับเป็นยาดูครับ เป็นเนื้อยาเขาเรียกเป็นเนื้อยาผงยาผงยาคือผงว่านวิเศษนะครับ สวยงามครับดูครับ ต้องทำเร็วครับเพราะเวลา ต้องให้เวลาให้ได้ทำเกินเป็นชั่วโมงทุกทีครับต้องให้เร็วๆครับ เนี่ยขยายดูงี้ครับ เนื้อแห้งนะครับของแท้แห้งมาก่อนแห้งเหี่ยวหดแห้งมาก่อนนะครับ พวกน้ำอ้อยเคี่ยวน้ำผึ้งเนี่ยสีน้ำอ้อยเคี่ยวทาครับแล้วก็น้ำปูนกินแมกน้ำปูนแดงนะครับ เพราะพระสุรคังเขาจะใช้น้ำปูนแดงน้ำปูนกินหมากมีส่วนผสมนะครับ เป็นหลักธรรมชาติเพราะพวกนี้เป็นยาครับเป็นยานะครับ เพราะพระสุรคังเขา ท่านสร้างมาเพื่อให้เป็นยานะครับเป็นยาแล้วก็มีพุทธคุณ อยู่ยงกระพันแคล้วคลาดปลอดภัยพุทธคุณเปี่ยมล้นนะครับพระสุรคังนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ครับพระสุรคังแท้ๆนะครับ ดูไว้นะครับเขาจะมีหลายเนื้อนะครับมีหลายเนื้อนี่คือเราเอาเนื้อแปลกๆให้ท่านดูครับเนื้อเขียวเนื้อที่คนไม่รู้จักครับเนื้อดำลงไปแล้วเนื้อแดงเนื้อแดงเนื้อเขียวนะครับที่นี่จะเนื้อแดงต่อครับนะครับ บ้านหอศิลป์ปราจีนบุรีนะครับ จะเอาท่านลงดูนะครับจะได้เข้าใจครับ นะครับลองเข้าไปศึกษาใน Google กันนะครับท่านจะไปดูของเก๊นะครับของก๊อปเดี๋ยวนี้ลงในไอ้นี้เยอะแยะไปหมดครับนะครับนั่นคือพอเขาส่งมาให้แล้วก็จะเป็นภาพใหม่ๆครับนะครับเขาก็จะตัดภาพเราพวกเราเนี่ยลงไปนะครับบางทีเอาภาพเราที่เราเคยลง YouTube ไปเขายังตัดเราไปเลยครับตัดเอาไปทำเป็นแบบเลยครับนะครับก็ไปแล้วแต่เขาครับนะครับเราเพราะว่าของพวกนี้มันทำไม่ได้ครับนะครับส่วนมากเขาจะเอาภาพไปทำดูครับแค่เหล็กไหลนี่เขาจะเอาที่ไหนใส่ได้ครับเหล็กไหลเนี่ยเราถึงไม่ปิดบังนะครับเราลงเผยแผ่ไม่ปิดบังเพราะว่าใครก็ไปทำปลอมไม่ได้ครับ เพราะว่าในนี้มีทองคำมีทองคำโบราณมีแร่ มีพวกทุกอย่างครับของที่หายากอยู่ในนี้ครับคือเขาไม่บอกนะครับเพราะว่า เขาจะไม่ค่อยบอกครับพวกนี้ครับเพราะว่าเดี๋ยวพวกกลุ่มไปทำลอกเป็นแบบมันก็จะเอาไปตักตวงทำนะครับ ดูครับแต่ว่าพิมพ์เนี่ยมันทำได้อยู่แล้วครับพิมพ์ทำสวยกว่าของแท้อีกครับเนี่ยอย่างนี้รู้เงี้ยมันก็ไปสแกนนะครับมาทำเหี่ยวหดแห้งได้หมดครับแต่ว่าการเวลามันทำไม่ได้นะครับการเวลาก็ทำไม่ได้นะครับเพราะพวกนี้เขาเกิดมาเพื่อจะทำพวกนี้อยู่แล้วครับนะครับ เนี่ยสวยครับดูครับ คราบเก่าคราบโบราณนั่นเองครับพวกนี้ไม่ใช่สีนะครับไม่มีสีนะครับพวกนี้ไม่มีสีครับคือคราบเก่าโบราณนะครับนี่ครับ นี่เดี๋ยวผมเอาไปสโคปให้ดูนะครับ ครับท่านดูไว้เลยครับนี่คือเนื้อว่านครับเนื้อว่านที่ว่า เกิดโรคหาใหญ่นะครับ ในยุคสมัยก่อนนะครับ คนก็ตามหาครับพัดเนื้อเขียวนะครับเอามาฝนเป็นยานะครับเอามาดื่มแก้โรคหาสมัยก่อนครับคือความเชื่อคนสมัยนั้นครับ นี่ครับ นี่คือพระสุคังมีตำราบันทึกนะครับมีการ บันทึกเล่าขานกันมานะครับแล้วก็มีบันทึกในหนังสือหลายๆเล่มนะครับแล้วก็มีภาพอ้างอิงนะครับ แต่ว่ามีการสร้างจริงนะครับแล้วก็เราไปตรวจสอบก็ค่าออกมาเป็นคราบเก่าผ้าเก่าโบราณนะครับดูครับดูครับนี่คือการงอกของเขาครับงอกออกมาในเนื้อครับไหมครับดูเกิดความหนาแน่นดูครับนี่คือแคลเซียมแคลไซต์นะครับนี่ครับเขาจะงอกมาอย่างนี้ครับถ้าของเก่าโบราณพอตรวจไปเสร็จเป็นแคลเซียมซิลิคอนตกผลึกนะครับนี่แหละครับแล้วก็จะมีพวกคราบเก่านะครับจากสีน้ำตาลน้ำแดงๆพวกนี้ครับก็จะเป็นสีน้ำตาลไม่ไหม้ครับพวกนี้น้ำอ้อยเคี่ยวน้ำผึ้งครับดูครับนี่ครับแล้วก็มีการงอกตัวแล้วเนื้อจะหยาบๆคือสมัยก่อนใช้ตำบดเองครับ นี่คือหลักกายภาพหลักธรรมชาตินะครับเดี๋ยวดูไว้ครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงกายภาพมีเหี่ยวมีหดนะครับเนื้อว่านจะเหี่ยวเยอะครับยิ่งเป็นเนื้อไอสี ว่านไอสบู่เลือดยิ่งเหี่ยวเยอะครับอะไรที่เกี่ยวกับว่านเนี่ยจะเหี่ยวเยอะครับนะครับผ้าที่เนื้อว่านจะเหี่ยวนะครับนี่ครับคราบแคลไซต์ของปูนเปลือกหอยครับนะครับดูการงอกในเนื้อออกมาครับนี่ครับ จะเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนะครับของลอกเลียนแบบทำไม่ได้ของอายุไม่ถึงกาลเวลามันขึ้นอย่างนี้ไม่ได้ครับมันจะขึ้นแบบนี้ไม่ได้นะครับคือนี่คือกายภาพจากความเป็นจริงแต่คนก็ไม่เข้าใจเรื่องนี้คนอยากจะเข้าใจว่าเรื่องเงินอย่างเดียวครับเรื่องเงินอย่างเดียวนี่ผมถึงได้เอาเงินลง มาลงนะครับสมัยก่อนผมไม่เอาเงินลงมาผมถึงบอกว่าประเมินราคา5 ล้านนะครับถ้าไม่ลง5 ล้านเขาก็ไม่สนใจครับคนสมัยนี้สนใจแต่เรื่องเงินครับ สมัยก่อนผมเคยลงเอาไม่ได้บอกราคาไม่บอกอะไรเขาก็ไม่ได้สนใจนะครับ ยิ่งบอกแล้วยิ่งบอกราคาถูกๆเขาบอกเกเลยปลอมเลยแล้วของแท้ทำไมถูกจังนะนี่เราประเมินไว้5 ล้านครับ5 ล้านเขาประเมินกันใน YouTube สมเด็จเขียวนี่ประเมินกันพันล้านนู่นครับ 2,000 ล้านหรือ200 ล้านก็ไม่รู้ครับผมเคยดูนานแล้วครับนะครับ บอกคนสมัยนี้ชอบเรื่องเงินอะไรต้องเอาเงินมาวางเอาเงินต้องมาประเมินเงินก่อนถึงจะเชื่อครับนะครับนี่ครับ คือถ้าของแท้ๆเนี่ยไม่ค่อยสนใจหรอกสนใจที่เขาเอาอะไรมาเกี่ยวกับมีเงินมีทองเขาจะถึงจะเชื่อครับคนสมัยนี้ครับเห็นไหมครับ คือของที่มีผ่านใบรับรองมีการตรวจมีทุกอย่างอ้างอิงจากหลักธรรมชาตินี่ผมพุทธคุณทั้ง5นะครับนะครับคือมีการบันทึกเล่าเรื่องทุกอย่างเขาจะมีการครบอยู่ในนี้หมดนะครับนี่คือพระสุคังแล้วก็ไม่ใช่ดินพระนี้เป็นว่านนะครับไม่ใช่ดินสีไม่ใช่ดินสีนะครับว่านนะครับว่านนะครับเห็นไหมครับไม่ใช่ดินสีที่มาจากเมืองจีนนะครับถ้าเป็นพระเหนือสีเขียวนั่นคือต้องดูให้ดีนะครับนั่นเป็นพระที่ของสร้างที่วังหน้ากับวังหลวงนะครับสร้างแต่2 ปี 2411 ถึง 2451 นะครับนั่นคือสร้างที่วังหลวงปลุกเสกที่วัดพระแก้วปลุกเสกที่วังหน้านะครับจะไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับต้องเข้าใจเรื่องนี้นะครับ พระสมเด็จคลังกับพระวังหน้ากับวังหลวงไม่เหมือนกันนะครับถึงบอกดูเนื้อให้เป็นครับอย่าดูที่พิมพ์ บางคนชอบดูพิมพ์นะครับดูพิมพ์ก็ ก็ผิดนะครับคือผิดที่การสร้างนะครับครับเห็นไหมครับจะขึ้นอย่างนี้ครับ คือถ้าเราดูที่พิมพ์เพราะว่าพระที่สร้างต่อเรื่อยมาเขาก็เอาบล็อกไปพิมพ์เดิมก็ไปแกะใหม่ก็ทรงเดิมครับเพราะพุทธศิลป์เรามีแค่นี้ครับพุทธศิลป์เราก็มีพระพุทธศิลป์พระปู่ทองเชียงแสนสุโขทัยแล้วก็แกะออกไปนะครับเขาก็จะเป็นหลักธรรมชาติ เหมือนตั้งแต่สืบๆกันมานะครับ ครับดูหลักธรรมชาติครับ ดูครับดูการเปลี่ยนแปลงดูการงอกในตัวครับเนี่ยนี่คือภาพโบราณเขาจะงอกแบบนี้ครับนี่เขางอกแบบนี้ครับเนี่ยงอกแบบนี้ครับเขางอกแบบนี้ครับคือการงอกครับแบบนี้ครับนี่คือจะได้เข้าใจว่าเขางอกกันแบบไหนครับเพราะว่าปูนบกหอยเนี่ยภาคเก่าโบราณเขาจะงอกกันแบบสุดๆนะครับเนี่ยงอกแบบนี้ครับเนี่ยงอกขึ้นมาแบบนี้ครับเนี่ยไม่งอกนี้ครับนี่ครับเขาจะงอกแบบนี้ครับนี่คือการงอกของแคลเซียมแคลไซต์ตกซิลิคอนแบบนี้ครับคือของโบราณถ้าของที่ไม่ขึ้นไม่ได้อย่างนี้คืออายุไม่ถึงครับอายุไม่ถึงนะครับดูครับมีรอยล้าเขาจะตกผนึกซ่อมนะครับเป็นหลักธรรมชาตินะครับ ครับทีนี้ดูองค์ต่อมาครับ เราพยายามลงนะครับพระเราผ่านทุกอย่างเราพยายามลงนะครับแต่ที่นี่ไม่มีการซื้อขายครับไม่ต้องอยากได้นะครับไม่ต้องโทรมาซื้อนะครับมีคำเดียวว่าผมอยากมาร่วมสร้างซื้ออุปกรณ์ก่อสร้างจุดไหนจุดไหนคุณก็มาดูหน้างานคุณต้องมาเองนะครับมาดูพาครอบครัวมาดูแล้วมาเซ็นนะครับแล้วก็มาเลือกเอานะครับ คือที่นี่ไม่มีการซื้อขายนะครับ ดูเพราะว่าเรามีไม่เยอะเหมือนพวกเขาขายกันนะครับที่นี่เรามีอย่าง5องค์10องค์พิมพ์หนึ่งมี5องค์องค์เดียวอย่างเงี้ยนะครับคุณต้องมาเลือกดูองค์ไหนที่เราให้ได้ครับคุณก็ดู YouTube คุณก็สแคปหน้าจอไว้นะครับนี่ครับดูการเปลี่ยนแปลงครับเนี่ยเขางอกขึ้นมาครับนี่คือหลักธรรมชาติอ้างอิงครับเขางอกแบบนี้ครับเนี่ยข้างๆงอกแบบนี้ครับคือทำไมเขางอกนี่เขามีความชื้นในตัวไงครับแคลเซียมแคลไซต์เขาขึ้นด้วยความชื้นนะครับเหมือนในถ้ำนะครับในถ้ำเลยครับเขางอกได้ยังไงครับนะครับ พวกเต่าพวกกระดองเต่าพวก ไอหอยแครงหอยพวกนี้ครับทำไมเขาแตกไปเขาก็งอกขึ้นได้ครับเขาตายไปแล้วเขายังงอกได้อยู่เลยครับนะครับนึกภาพเลยครับ เนี่ยครับคือหลักธรรมชาตินะครับไม่ใช่ต้องอายุเป็นพันปีร้อยปีนะครับไม่ดูไม่ต้องหรอกครับ หอยแครงอายุไม่กี่ปีเองนะครับดูเปลือกเขางอกแล้วงอกอีกไหมครับนะเขาตัวเขาตายไปแล้วเขายังงอกเลยครับนะครับคิดให้เป็นครับอย่าไปเชื่ออะไรคนมากครับเราต้องดูจากความเป็นจริงนะครับความเป็นจริงครับดูครับนี่ครับ หลักธรรมชาติดูการเหี่ยวหดนะครับ ดูครับ สวยงามมากครับดูครับ ดูครับ คือหลักธรรมชาติดูครับดู อย่างของเก่าโบราณเขาไม่มีการจะออกมาสวยเป๊ะสวยแบบเหมือนของที่ทำขึ้นมาใหม่ครับดูเหล็กไหลเขาครับดูครับดูเหล็กไหลครับดู เนี่ยเหล็กไหลไพดำครับจะเนี่ยเหล็กไหลไพดำเขาก็ถูกแคลเซียมแคลไซต์ ระเหิดออกอะไรไนเขานะไอออกไซด์เขานะครับออกไซด์เขาระเหิดทับหมดแล้วครับนะครับ นี่ครับคือเหล็กไหลครับเดี๋ยวดูด้านหลังครับ ตรงนี้มีเหล็กไหลเยอะนะครับตรงนี้ พระสมเด็จระฆังยุคต้นนะจะมีเหล็กไหลเยอะครับแล้วมีผงพุทธคุณเยอะนะครับมีผงพุทธคุณนะครับอย่างนี้เขาเรียกว่าผงพุทธคุณครับผงพุทธคุณเขาจะเปลี่ยนแปลงกายภาพไม่ใช่ขาวจั๊วนะครับเขาจะเปลี่ยนแปลงกายภาพนะครับเปลี่ยนแปลงนะครับผงพุทธคุณนะครับเปลี่ยนแปลงนะครับคือมีคราบของสีของที่ผสมในเนื้อพระก็นี่ครับอุ้ยเหล็กไหลครับดูครับ เดี๋ยวดูไว้ครับเนี่ยการเปลี่ยนแปลงของเหล็กไหลเห็นไหมสนิมไม่มีเลยครับไหมครับเพราะเป็นแร่ฮิมาไทต์นะครับแร่ชนิดดูดแม่เหล็กนะครับ เหล็กไหลไผ่ดำนะครับเนี่ยคือเหล็กไหลแท้นะครับ เหล็กไหลฮิมาไทต์ที่เรียกกันแต่ชื่อจริงของหลักวิชาเรียกฮิมาไทต์นะครับแร่ฮิมาไทต์นะครับ แร่ชนิดดูดแม่เหล็กนะครับแล้วก็แร่เฮมาไทต์นะครับเฮมาไทต์ก็ออกสีน้ำตาลนะครับน้ำตาลดำน้ำตาลนะครับโอ้ยดูครับเนี่ย ดูครับดูครับ คือถ้าพูดถึงเรื่องราคานะครับสมัยก่อนเขาบอกว่าแร่เหล็กไหลไผ่ดำเนี่ยราคาแพงมากครับบางคนมีครอบครองแค่แท่งไม่กี่แท่งเนี่ยประเมินกันหลายร้อยล้านพันล้านนะครับนึกภาพพระองค์นี้จะประเมินเท่าไหร่นะครับที่ผมตั้งเล่นๆไว้เนี่ย5 ล้านครับ5 ล้านนะครับสำหรับคนมาร่วมคือถ้าผมสร้างพิพิธภัณฑ์เสร็จของนี้ตั้งอยู่ในตู้นะครับตั้งในตู้ถ้าผมมี9องค์นะถ้าคนมาอยากได้ผมตั้งไว้5 ล้านครับนะครับแต่ตอนนี้ไม่มีราคาครับตอนนี้สำหรับคนมาร่วมสร้างอย่างเดียวขอให้พิพิธภัณฑ์เราเสร็จนะครับ10 ล้านเนี่ยคนมาสร้างเท่าไหร่เขาจะแบ่งให้ครับคือจุดนี้300,000 200,000คุณก็ได้ไปแล้วครับหลักแสนหลัก หมื่นแล้วคุณก็ได้ไปแล้วครับคุณสร้างเป็นจุดใหญ่ๆแต่ต้องสร้างให้เสร็จเป็นจุดนะครับ นี่ครับนี่สีเขียวเขียวปีกแมงทับไหมครับเขียวปีกแมงทับขึ้นมาครับไหมครับต้องใช้สโคปครับ ครับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับ ครับสวัสดีครับ